สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ 300 ค่ะ คุณแม่คะ300 แล้วนะคะ รหัสสินค้าของเรานะคะ ถ้าสนใจเสื้อที่น้ำส้มกำลังใส่อยู่นี้นะคะ เป็นรหัส 300 ค่ะ เดี๋ยวจะมีทั้งหมด 6 สีนะคะจำรหัสไว้ก่อนเลยค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ LINE ID แล้วก็เบอร์โทรอยู่ด้านบนขวามือตลอดทั้งคลิปค่ะ รุ่นนี้นะคะบอกเป็นแรงจูงใจในการดูคลิปก่อนเลยไหมคะ รุ่นนี้ราคาแบงค์พันมีทอนค่ะ นั่นก็คือ 999 บาทนะคะ เป็นเสื้อลูกไม้ราคาพิเศษนะคะ ที่จัดมาให้เป็นแบบเหมือนช่วงโปรโมชั่น ช่วงลดราคาสุดๆของเราไปเลยนะคะสำหรับเสื้อลูกไม้ตัวนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้ยังคงคอนเซปต์เดิมนั่นก็คือสามารถใส่ได้ในหลายโอกาสค่ะ ก็คือใส่ในชีวิตประจำวันได้ ไม่ได้ดูเวอร์วัง ไม่ได้ดูเยอะเกินไปนะคะ แล้วก็ใส่ออกงานได้แน่นอนนะคะ เพราะว่ามันเป็นเสื้อลูกไม้ก็คือคุณแม่ไป match กับผ้าฝ้ายผ้าไหมกระโปรงกางเกงสวยๆนะคะ ออกงานได้นะคะ ใส่ในชีวิตประจำวันได้ใส่ทำงานได้ ในราคาน่ารักแค่ 999 บาทคุ้มสุดๆไปเลยค่ะสำหรับลูกไม้ตัวนี้นะคะ น้ำส้มต้องบอกเลยว่ามีมาให้เลือก 6 สีค่อนข้างครอบคลุมสีที่แบบใช้งานได้แบบหลายโอกาส แล้วก็แบบเป็นเฉดสีที่น่าจะถูกใจใครหลายคนน่าจะชอบด้วยนะคะ โอเคก่อนที่จะไปดูสีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบกันก่อนค่ะสำหรับแบบตัวนี้นะคะ ก็ยังคงแบบ คงเรียบๆนะคะ เรียบหรูดูดีเหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คือจะเป็นคอกลมปาดนะคะ คอตัวนี้ค่ะก็คือหลายคนชอบใส่ได้ใส่สวย ก็คือมันจะไม่ได้กลมเกินไปจนดูแล้วแบบแข็งๆทื่อๆตันๆนะคะ หรือว่าไม่ได้ดูปาดกว้างจนเกินไปจะใส่แล้วกลัวหลุดรำคาญ ตัวนี้ใส่แล้วสวยแล้วก็กำลังดีค่ะสำหรับแขนนะคะ ตัวนี้มาเป็นแขนต่อรูดระบายย้วยไม่เท่ากันด้านข้างจับจีบทวิต ชื่อแขนอาจจะยาวสักหน่อยนะคะน้องต้องคิดชื่อเองนะคะ แขนรุ่นนี้การตีว่าขายดี confirm ทำมาแล้วหลายรุ่นนะคะสำหรับตัวนี้เสื้อรหัส 300 ก็ทำแขนตัวนี้มาให้คุณแม่จะสังเกตเห็นว่าตัวเนี้ยจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับแขนต่อรูดระบายนะคะ แต่เขามีความแบบไม่เท่ากัน ด้านในแขนเขาจะมีความแบบลาดเอียง ยาวกว่าด้านนอกแขนนะคะ แบบนี้แล้วก็ในส่วนของตรงด้านนอกของแขนนะคะ จะเป็นการแบบจับจีบทวิตให้ด้วยนี่จะเป็นลักษณะนี้นะคะ จับจีบทวิตให้ด้วยนะคะ แล้วก็คือจะสั้นแล้วก็มายาวด้านในแขนนะคะ ให้อารมณ์แบบว่าหวานหวานหรูหราฟุ้งฟิ้งดูเป็นคุณนายแขนนี้ใส่สวยค่ะ ไม่ว่าจะทำอิริยาบถใดๆใส่สวย จะยกมือไหว้ จะแบบว่าถ่ายรูปท่าไหนทำอะไรคือสวยดูดีหมดเลย ใส่ได้จริงสวยเป็นคุณนายจริงคุณแม่ค่ะตัวนี้นะคะสำหรับรหัส 300 เสื้อตัวนี้เป็นทรงแบบว่าเข้ารูปน้อยๆ คือมันจะไม่ได้ฟิตเข้ารูปไปเลยนะคะ จะเป็นเหมือนปล่อยๆ ใส่ สบายๆก็คือเน้นให้ใส่ในชีวิตประจำวันได้เข้ารูปน้อยๆค่ะคุณแม่ขาตัวนี้นะคะไม่มีเกล็ดนะคะแต่ว่าจะช้อนเอวให้แทนเห็นไหมคะมันจะมีความแบบช้อนเอวนะคะช้อนตรงเอวนิดนึงมันจะทำให้เราแบบดูหุ่นดีแต่ก็ใส่สบายด้วยสำหรับเสื้อตัวนี้นะคะจะเป็นงานซิปข้างค่ะซิปจะอยู่ด้านข้างแบบนี้นะคะ อันนี้ด้านหน้านะคะด้านหน้าค่ะด้านหลังนะคะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้าค่ะ ตัวนี้จะมีทั้งหมด6สีนะคะเดี๋ยวน้ำส้มจะให้ดูลายผ้าก่อนนะคะตัวนี้งานรุ่นนี้นะคะเป็นงานผ้าใยบวบมีเลื่อมนะคะสำหรับลายดอกเขาเห็นไหมเอ่ยเห็นเนาะ ลายเขาจะเป็นลายนี้นะคะคุณแม่จะเป็นลายมันจะไม่ได้แบบเป็นลายดอกไม้เป็นช่อๆเหมือนเดิมนะคะมันจะไม่ได้ดูหวานดูอลังดูแบบว่าออกงานอย่างเดียวตัวนี้อย่างที่บอกก็คือเน้นว่าคือใส่ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะลายเขาจะเป็นลายนี้เหมือนจะเป็นเหมือนลายกราฟิกที่แบบดูเป็นเกลียวๆนะคะก็คือมันจะไม่ได้แบบ มันจะไม่ได้แข็งแข็งทื่อๆเนาะมันจะมีความหวานด้วยความที่ลายเขาเป็นเกลียวแบบนี้นะคะงานเป็นงานมีเลื่อมนะคะที่เห็นระยิบระยับนี่คือมีเลื่อมนะคะงานของเราทุกตัวนะคะก็คือด้านในจะมีการรองด้วยผ้าตะข่ายให้นะคะในส่วนที่สัมผัสกับผิวคุณแม่นะคะนั่นก็คือแบบว่าช่วงแขนที่สัมผัสอันนี้รองตะข่ายให้ช่วงหน้าอกตรงนี้รองผ้าตะข่ายให้ทั้งตัวนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะรองผ้าตะข่ายให้นะคะอันนี้ด้านหน้านะคะด้านหน้าจะเห็นแขนจะไม่ลักษณะนี้นะคะอย่างที่บอกก็คือแขนจะมีความย้วยราดเอียงไม่เท่ากันด้านข้างจะสั้นกว่าแล้วก็มายาวด้านในนะคะ เสื้อจะเป็นทรงนี้นะคะอันนี้ด้านหน้าค่ะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นด้านหลังนะคะสำหรับสีนะคะรุ่นนี้มีมาให้เลือกถึง6สีด้วยกันนะคะเราไปดูสีกันค่ะ เดี๋ยวค่อยๆยกมาสีมันเยอะสีแรกที่ใส่มาเปิดคลิปนะคะคือตัวนี้ก็คือจะเป็นสีชมพูค่ะสีชมพูตัวนี้ติดตู้ไว้เถอะค่ะคุณแม่ค่ะได้ใส่แน่นอนไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงงานแต่งนะคะหรือใส่ในชีวิตประจำวันสวยคุณแม่สีชมพูตัวนี้นะคะเป็นสีชมพูชัดเจนชมพูแบบชมพูสดใสด้วยนะคะสำหรับเดี๋ยวยกตัวนี้เทียบกันดีกว่านะคะตัวนี้จะเป็นอีกชมพูเป็นอีกเฉดหนึ่งสำหรับใครต้องการความหวานความละมุนความสบายตานะคะความสุภาพเรียบร้อยแนะนำเป็นสีนี้นะคะสีนี้เขาจะเป็นชมพูแบบเป็นชมพูกลีบบัวตุ่นๆนะคะสีนี้จะให้อารมณ์แบบสุภาพเรียบร้อยกว่าสำหรับใครที่ไม่อยากได้ชมพูแบบสดเกินไปก็แนะนำเป็นชมพูเฉดนี้นะคะก็เดี๋ยวยกสีนะคะอันนี้จะเป็นชมพูตุ่นชมพูกลีบบัวตุ่นๆเดี๋ยวน้ำส้มเปลี่ยนให้ดูค่ะแล้วก็เสียงซอง 2สีต่อมานะคะพลาดไม่ได้นะคะนั่นก็คือสีขาวแล้วก็สีดำค่ะสำหรับใครที่ก็หางานขาวนะคะอยากได้งานขาวเก็บไว้ได้ใส่แน่นอนนะคะก็คือสีขาวนะคะลายสวยก็คือลายเขาจะเป็นแบบริ้วๆเนาะลายเก๋นะคะลายสวยค่ะใส่ได้เรื่อยๆนะคะขาวนะคะแมทกับกระโปรงอันไหนก็ได้กางเกงไหนก็ได้ใส่ได้เรื่อยสีดำคุณแม่สีดำค่ะดูลายสีดำลายคือชัดเจนมากนะคะลายจะเป็นลายนี้ลายเดียวกันทุกสีนะคะอันนี้คือพอมันเป็นดำปุ๊บมันจะขึ้นกล้องแล้วมันจะเห็นชัดนะคะสีดำค่ะ สีดำนะคะเรื่อมก็คือมีพอประมาณแต่ไม่ได้แบบเยอะเวอร์วังปังตาแตกแล้วใส่แบบเราไม่สุภาพนะคะคือสีดำอ่ะสีดำจะเป็นตัวนี้นะคะกำลังดูดีนะคะมีเลื่อมพอให้มันไม่ดื้อไม่ตื้อไม่มืดไปเท่านั้นนะคะสีดำค่ะแล้วก็อีกสีนึงสำหรับสีสุดท้ายนะคะนั่นก็คือสีส้มค่ะสีนี้เคยเป็นสีแบบขายดีมากๆในหลายๆรุ่นนะคะก็สำหรับใครที่แบบเบื่อเหลืองเบื่อชมพูนะคะมีส้มมาให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะตัวนี้เป็นสีส้มนะคะ เดี๋ยวน้ำส้มจะไปใส่ให้ดูนะคะตัวนี้สีส้มค่ะยกหมดหรือยังเอ่ยนะคะน่าจะเหลืออีกสีหนึ่งไหมอ่ะสีเหลือง ตัวนี้เป็นสีเหลืองนะคะสีสุดท้ายสีที่6ค่ะสีเหลืองสีเหลืองจะเป็นสีใสๆก็คือเป็นเหลืองแบบเป็นเหลืองเลยนะคะไม่ได้แบบเป็นออกโทนทองโทนน้ำตาลนะคะตัวนี้เป็นสีเหลืองเลยค่ะสำหรับราคาแจ้งไปแล้วเนาะ999 บาทสำหรับไซส์ปกติแบบที่ไม่ได้แก้นะคะก็คือแบบตามนี้ของเราเลยค่ะไซส์34 36 38 40 42และก็44ราคานี้นะคะถ้า46 48 ขึ้นไปสอบถามเข้ามาได้ค่ะเราขอบวกค่าผ้าเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะน้ำส้มจะไปเปลี่ยนให้ดูทั้ง6สีเลยค่ะอันนี้ให้ดูสีชมพูก่อนนะคะสีชมพูสวยสดใสใครต้องการงานสดใสนะคะสีชมพูค่ะ ตัวนี้รหัส300นะคะเป็นสีเหลืองค่ะถ้าสนใจตัวที่น้ำส้มกำลังใส่อยู่นี้นะคะรหัส300ค่ะสั่งสีเหลืองและตามด้วยไซส์นะคะสอบไซส์ค่ะแนะนำเป็นกลางๆอกจริงบวก2นิ้วเป็นไซส์เสื้อนะคะยกตัวอย่างเช่นคุณแม่อกจริง38ต้องสั่งไซส์เสื้อ40นะคะก็สินค้านะคะแจ้งเลยตรงนี้นะคะเป็นงานสั่งตัดนะคะเราจะตัด คุณแม่สั่งแล้วก็เราก็จะตัดแล้วก็จัดส่งให้ตามรอบนะคะอาจจะรอ3วัน5วันนะคะประมาณนั้นนะคะสินค้าพร้อมส่งมีแค่ไซส์เล็กค่ะก็คือไซส์38นะคะมีทั้งหมด6สีด้วยกันนะคะเดี๋ยวย้อนดูคลิปได้ค่ะสีที่กำลังใส่อยู่นี้เป็นสีเหลืองนะคะตัวนี้เป็นสีเหลืองใสๆคุณแม่สีเหลืองหวานๆมันจะไม่ได้มืดไม่ได้เข้มแบบน้ำตาลทองเป็นสีทองนะคะตัวนี้เป็นสีเหลืองเลยค่ะแบบว่า มันมีความหวานแล้วมันมีความใสมันจะไม่ได้มืดไม่ได้เข้มนะคะสำหรับใครที่ อยากได้งานสีเหลืองสีอะไรประมาณนี้นะคะไม่ค่อยได้ทำมาบ่อยสำหรับสีเหลืองนะคะส่วนมากจะทำน้ำตาลทำทองเนาะก็ตัวนี้ทำเหลืองมาให้ค่ะสีหวานมากมันเป็นเฉดแบบเฉดใสๆเฉดใสแล้วสบายตานะคะสีเหลืองนะคะตัวนี้นะคะสีเหลืองค่ะ รหัส 300 สีส้มค่ะ ตัวที่น้ำส้มกำลังใส่อยู่นี้เป็นสีส้มนะคะ สีส้มของจริงตัวนี้มันไม่ได้เข้มมากนะคะ ไม่ได้เข้มแบบชาไทยนะคะ ตัวนี้เป็นสีส้มที่แบบว่าใส่แล้วละมุนมาก ใส่แล้วหวาน คุณแม่ตัวนี้ใส่แล้วแบบสะอาด ดูสะอาดตาดูหวานนะคะ ถ้าใครเบื่อชมพู เบื่อเหลืองนะคะ เบื่อแบบสีอื่นๆที่แบบลูกไม้มีเยอะแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะตัวนี้สีส้มนะคะ สวยมาก หวานมากนะคะ สั่งรหัส 300 แล้วตามด้วยสีส้มและตามด้วยไซส์ค่ะ สีส้มค่ะ ทีมส้มนะคะ ทีมสีส้มค่ะ ตัวนี้รหัส 300 ค่ะ คุณแม่สีที่น้ำส้มกำลังใส่อยู่นี้เป็นสีชมพูกลีบบัวตุ่นนะคะ โดยรหัส 300 เนี่ยเราจะมีชมพูทั้งหมด 2 เฉดด้วยกัน สีแรกที่ใส่เปิดคลิปค่ะ จะเป็นสีชมพูนะคะ ตัวนี้จะเป็นชมพูสดกว่านี้ ตัวนี้นะคะของจริงมันจะเป็นชมพูแต่เป็นชมพูกลีบบัว แล้วมันจะมีความตุ่นๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวน้ำส้มขึ้นชื่อสีไว้ให้เวลาสั่งนะคะ จะได้แยกถูกว่าอันไหนชมพูอันไหนชมพูกลีบบัวตุ่นนะคะ สีนี้เขาจะมีความแบบความตุ่นๆ ความสุภาพ ความผู้ดี ความละมุนนะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ว่าชอบเฉดไหนนะคะ ตัวนี้สวยดูละมุนดูสบายตามาก คุณแม่ควรค่าแก่การมีสักสีหนึ่งอะรุ่นนี้จริงๆพูดเลยรหัส 300 มีต้อง 6 สี ควรค่าแก่การมีสักสี2สีเลยนะคะ น้ำส้มพยายามแบบ เลือกสีที่แบบใช้ได้ในหลายๆโอกาสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขาวดำส้มเหลืองชมพูนะคะ มีให้เลือกหมดเลยนะคะ สีนี้ควรค่าแก่การเก็บมาก ใส่แล้วผิวสวยมากนะคะ ชมพูตุ่นค่ะ ชมพูกลีบบัวตุ่นนะคะ สีนี้ค่ะ ใส่กับกางเกงขาวก็ดูดีมากๆค่ะ เดี๋ยวให้ดูสีชัดๆนะคะ คุณแม่ย้อนดูจะดูสีภาพนิ่งท้ายคลิปก็ได้นะคะ หรือว่ากอวิดีโอดูก็ได้ค่ะสีชมพูกลีบบัวตุ่นนะคะ ตัวนี้รหัส 300 สีดำนะคะ ถ้าสนใจตัวนี้สั่งรหัส 300 สีดำค่ะ สีดำนะคะ สีนี้มันทำแบบมันสีมืดเนาะ มันก็เลยเห็นแบบเห็นลายชัดที่สุดนะคะ เห็นลายชัดจริงๆก็คือของจริงก็คือเห็นชัดทุกสี แต่เวลาอยู่ในกล้อง สีดำมันจะเห็นชัดแล้วมันจะแบบเล่นไฟเลื่อมเรื่อมวิ้งวิ้งมากๆเลยนะคะ ของจริงสวยคุณแม่นะคะ ตัวนี้ราคาแบบสมราคาเกินราคาเขาแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราเอามาทำในช่วงนี้นะคะ มาลดราคาพิเศษให้ 999 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นใยบวบมีเลื่อมค่ะ สีดำนะคะ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้กำลังดูดี เพราะว่าพอสีดำปุ๊บแล้วเกิดเราใส่ไปงานขาวดำแล้วถ้าเกิดมันมีเลื่อมเยอะเกินไปอ่ะ มันก็อาจจะดูไม่เหมาะสมใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็คือมีเลื่อมทำให้เสื้อเนี่ยดูไม่ด้าน ดูไม่แบบสีดำทื่อๆก็จริงนะคะ แต่มันไม่ได้เยอะเกินไป มันกำลังดีนะคะสำหรับสีดำ ถ้าใครอยากได้งานลูกไม้ เสื้อลูกไม้ที่ดูดีนิดนึงสีดำไว้ตับติดตู้นะคะ แนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ แล้วก็คือตัวนี้เนี่ยใส่ในชีวิตประจำวันกับกางเกงขาวคุณแม่เกิดสุดๆ เด่นสุดๆนะคะ นี่สวยมาก แล้วคือแขนรุ่นเนี้ย ขายดีสุดๆอยู่แล้วนะคะสำหรับแขนย้วยไม่เท่ากันด้านข้างจับจีบทวิตนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นรหัส 300 สีที่ 6 แล้วค่ะ สีขาวนะคะ เป็นขาว off-white นะคะ ก็ติดมาให้สำหรับงานสีขาวนะคะ ใครอยากได้สีขาวตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ ในราคาน่ารักแค่ 999 บาทนะคะ สีขาวใส่ได้หลายโอกาสแน่นอนนะคะ และตัวนี้แบบมันไม่ได้เวอร์วังเกินไปนะคะ ใส่ในชีวิตประจำวันได้แน่นอน ใส่ไปทำบุญได้แน่นอน ไม่ได้ดูเยอะเกินนะคะ แล้วก็แบบสุภาพเรียบร้อยด้วยแขนจะเป็น คือส่วนที่สั้นที่สุดก็คือจะเลยข้อศอกนะคะ เพราะฉะนั้นแบบสุภาพเรียบร้อยแน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะทรงสวยด้วยจะเป็นทรงปล่อยๆ คือทรงปล่อยๆใส่แล้วสบายก็จริง แต่ว่ายังคงมีความหวานด้วยความช้อนเอวน้อยๆให้นะคะ งานเป็นงานซิปข้างค่ะ ตัวนี้นะคะ รหัส 300 มีทั้งหมด 6 สีค่ะ คุณแม่ขาสามารถย้อนคลิปดูได้หรือว่ารอดูภาพนิ่งท้ายคลิปได้นะคะ ราคาค่ะไซส์ปกติ 34 จนถึง 44 นะคะ 999 บาท โอนชำระจะส่งฟรีนะคะ เก็บปลายทางบวก 50 บาท มีพื้นที่ห่างไกลคิดตามจริงนะคะสำหรับเสื้อที่มีการแก้ไขปรับปรุงแบบนะคะ ก็คืออาจจะเปลี่ยนตรงนั้นเปลี่ยนตรงนี้หรือเพิ่มไซส์ลดไซส์นะคะ ก็คือตามสัดส่วนของคุณแม่ขออนุญาตชำระเงินโอนเท่านั้นนะคะ ไม่รับปลายทางค่ะ ก็น้ำส้มฝากรุ่นนี้ไปด้วยนะคะ รหัส 300 นะคะ เสื้อลูกไม้ร้านลูกไม้วิภานะคะทำราคาไม่ถึงพันมาให้นะคะ ซื้อง่ายๆนะคะ ใส่ง่ายๆ ใส่ได้หลายโอกาสด้วยคุ้มสุดๆค่ะ คุณแม่บอกเลยนะคะ งานตัดเย็บคือเรียบร้อยเหมือนเดิมมีตะข่ายรองให้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ คืองานปกติเนียบๆเหมือนเดิมเลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ